โอ้ขี้ดื้อ
เราจับอันนี้สิ
โอ้ย
ว่าซูมไปเหมือนสับอะไรเลยอะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาทะเลกันเนาะจ้า พาลูกสาวมานำ
ก้อนหิน
สวัสดีค่ะยังคะลูกสวัสดีค่ะ
อยู่ในรถ
หนูทำอะไรคะ
อืม
โอ้โห นี่ดูเขาต่อกันสองคน โอ้โห ดูยอดสิ <laughs> ต่อเอาเล็กกว่านี้ได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
เราเอาส้มตำเอาโคกมาตำกินกันนำเนาะจ้ะ
ใจว่าหนูจะกินเยอะไหมหนูสับ
เอา อุตส่าห์เอาไอ้นี่มาให้ตุยนะเนี่ย
ได้ละเอาอย่างครับ
ตอมแม่นี่
เอาเอา
โอ้อิ่มเลยเรา
ว่าไปบ่เป็นว่าซะไปบ่เป็นเลยเธออันนี้ก็อร่อย
แต่เมื่อกี้ยังมีไปปรึกษาเลยถึงว่าของคน
เออเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูหนูไม่แน่ใจว่าหนูหิวหรือเปล่า
แต่ก็เห็นกับข้าว
ขี้ดื้อ
โอ้ขี้ดื้อ
เราจับอันนี้สิ
ต้องไปเก็บที่ยังเขากลาง
ก็
มันนั่งเองเอง
คิดว่าจะจะกินวันนี้นะ
ว่าซูมไปเหมือนสับอะไรเลยอะเฮ้ย
สิได้กินบ่เนี่ยอะ
ไปกินอยู่
เฮียเฮีย
อะไรอ่ะ
ยังเฮีย
ถืออหย่างจั่งซั้น
มันไม่ มัน มันติดอยู่ตรงนี้ตลอดเลย ตลอดชีวิต
ยั่วๆนะคะ
อะไร
อุ๊ย
พู้นน่ะ
อืม
เป็นจั่งใดจ๊ะฝีมือเจ้าของ อืม รอดหรือร่วง
อร่อย
อ้าวเส้นหายไปไหนอ่ะ
ต้องถามคนชิม
หืม
ขณะนี้เราก็กินข้าวแล้วเนาะจ้า เรารอน้ำลดเนาะจ้ะ มื้อนี้น้ำลดช้าจ้า ได้อะไรคะลูก หนูไปจับกุ้งมาเหรอคะ โอ๊ย อยากเก็บปู <laughs> อยากเก็บปูเอาปูตายมาให้เบิ่งว่าซั่นแหม
มันกินไม่ได้เหรอ
ไม่ มันตายแล้วค่ะลูก
เหรอ
เดี๋ยวจะพาไปเก็บนะคะปูน่ะ แต่หนูต้องเอาถุงมือไปด้วยนะ ไม่งั้นมันจะหนีบนะ
แต่ว่ามีถุงมือไหม
วันนี้มันมีแต่ว่ามันไม่มีที่เก็บปูค่ะลูกตรงเนี้ย
แต่แม่แม่บอกแม่จะพาไป อ่ะ
Not today ค่ะลูก
ไม่อยากเอาวันนี้
โอ้เฒ่าอยู่ จับเลยลูกมันไม่หนีบไหน
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มัน levende. Nei,มันหาย แม่ทำจับจับอันนี้ Å, herregud, det var kjempebra.
เห็นไหมแสดงว่ามี
มันหายอะแม่
มันซ่อนอยู่ใต้ทรายอะค่ะลูก
หรอ
ใช่
เอ้ย หนูเห็นแม่ แม่จับ
เอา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 
จับจับจับอันสีเขียวอะ
เอาให้แม่จับลูก ไหนอันสีเขียวไหน
สีเขียวมันเล็กมากเลย
เดี๋ยวแม่ไม่เห็นหงเลยอะ
ตรงนั้นตรงนั้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตรงนั้น
กล้องอะทายค่ะ
เห็นไหม
กล้องอะทายแม่เห็นแล้ว ไหนล่ะ
หนูเห็นเมื่อกี้อะ
ใช่ไม่เห็นแล้วเนี่ย
มัน
นี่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 
จับจับจับ
ไหนล่ะ นี่นี่นี่
จับ เร็วๆ
อี
นี
กระปูเนยอ้า
่ แม่แม่ไม่แม่ตัวมามา
เอาแล้วจะเอาไปไหนปล่อยเขาอยู่น้ำทะเล
ไม่
เขาตัวเล็ก
กิน
กินไม่ได้
ไม่เป็นไรเล่นไปเล่นกับพรับอะ
เดี๋ยวเขาก็ตายสิลูก
ค่อยเอาวางไว้ในน้ำมาตามจำ
ก็มา
อันนี้วิถีบ้านๆนะคะ เอาอาหารมาล่อปูนะคะ
Mayly skal sette den der.
จะได้บอปูเนี่ยเอา
เรามาดู โลร้องเบิงเห็นเขาเห็ดกัน มาดูกันจ้านู่นนะมิลลี่นางต้องไปที่สาหร่ายเยอะๆนางฉลาด นางว่าตรงนั้นน่ะปูมันหลบอยู่นางว่า
หูไปอีก พ่อกับบ่แม่นคนใต้แม่กับบ่แม่นคนใต้คือหูดีทะลูก แม่นบ่ลูก จะได้ปูไหมคะ ปู
ไม่รู้
ปูเยอะเหรอตรงนั้นน่ะลูก
มันมีสลาย
อ๋อทำไมถึงมีสาหร่ายถึงปูเยอะอะคะ
ไม่รู้
อ้าวแล้ว
เพราะว่าปูมันอยู่ใต้สลาย
อ๋อทำไมหนูรู้อะคะปูอยู่ใต้สาหร่าย
หนูไม่รู้หนูแค่รู้ใช่ไหม
ก็ ก็หนูได้ยินแม่พูด
ใช่
เวลาเราไปหาปูแล้วเราหาจากใต้สาหร่าย เก่งนะคะ
แม่แล้วหนูจะเก็บ
แล้วมันก็จะคลานมาเดี๋ยวหนูก็คอยดูนะลูก หนูอย่าไปเหยียบน้ำนะเดี๋ยวมันตกกระจาย
โอเค แม่ค่ะ
ไหนไปดูดูเพิ่นว่ากับปูมาอีหลีมาสั่นปูใหญ่หรือปูน้อย อย่าอย่าเหยียบน้ำนะอย่าเหยียบน้ำนะ
เธอ
มันได้ยินเสียงเรามันไปจริง
ใช่มันไปแล้ว เมื่อกี้มันมาจริง ๆ มันไปยึดรอบสาหร่ายงั้น
ๆโอ้เก่งจังเลย คนจับปูป้าดเก่งแท้ล่ะเอาให้อีกดูโอ้เก่งผมสับจับปูเก่ง
แม่ก็มันไม่ค่อยสอนหนู ผมสับเคยจับเยอะ
ก็ ก็หัก ก็หักสิตะ
Mamma, har du med en sånn klype?
ไหนเอามือยกเลยลูก
Mamma, snegler.
อันนั้นอยู่ใกล้ใกล้น้ำก็เขาบอกไม่เจ็บ
ผมสับทำก่อน
เอาไม่เชื่ออีกให้เขาทดลองอีกก่อน
ให้ให้หอมซับเป็นหนูทดลองอยู่แล้วนะครั้งแรก
โอ้ยกัดเจ็บ
อ่า
อีมิลมิลลี่บอกว่าเออกูลดตัวไปละ
ปูตกกระจาย
อย่าลานะเนี่ย ปูตกใจมันก็เลยหนีบแรง
เออ เราก็ค่อยๆเบาๆมัน อย่าให้มันไหวตัวทัน
แต่อีตัวนั้นน่ะ มันปูนิ่มอะลูก ถ้าปูนิ่มหนูไม่ต้องกลัวเลยนะ
เฮ้ย โอ้ย
ใช่ ถ้าปูนิ่มหนูไม่ต้องกลัวเลยนะเขาหนีบไม่ได้เลย
อันเนี้ยนะปูนิ่ม
ใช่ ใช่
แม่มันปูใหญ่เกิน
โอ้ยอันนี้คือมาอ้าปากใส่กัน
หนูเขาลืมอันนั้น
โอ้ย
เขาลืมบีบ
เนี่ยปูนิ่ม
มันกัดไม่ได้เหรอ
มีลืมบีบอ่า
อุ้ยกล้ามกล้ามหักไปกล้ามหนึ่ง ใช่เขาหนีบไม่ได้เขาเขาอ่อนไปหมด เขาไม่มีแรง เนี่ยมันอ่อนไปหมดเลย กล้ามก็อ่อน
กินจะเลี้ยง
อ๋อแม่รอก่อน
บอบอมา
หนูจับได้มันไม่หนีบหนีบไม่ได้หรอก
มันเป็นไอติมนะ
Er du sikker på det?
ใช่ หนูลองจับกล้ามมันสินิ่มมากเลยลองจับอะเนี่ย เห็นไหม
โอเค ลองเอามือใส่กล้าม
คุณหญิงลี่ค่ะ เขาไม่มีแรงที่จะอ้าปากเลยค่ะลูก ปูนิ่มน่ะ จะลองจับไหม
อืม
กินได้ไหมสรุปหอย
กินได้ค่ะ อันนี้ก็นิ่ม
เขาต้องไปเก็บข้างคูน
เฮ้ยแม่มันไปแล้วอะ
อันนี้ก็นิ่ม
ทำตอนนี้ได้ไหมอะ
แต่อันนี้ดื้อ อันนี้ดื้อ
อันนี้นะ อันนี้กัดได้ แม่อันนี้กัดได้
เนี่ยมันนิ่ม หนูจับดู หนูจับอย่างนี้เลย บีบเลย บีบเบาๆ เนี่ย นิ่ม
แม่มันกัดได้ดู
ไม่ หนูลองจับดูค่ะลูก เอามือจับดีๆ มันอ่อนมาก จับลงให้หน่อยลูก
จะ
เอามือจับดีๆเลย
อืม
มันนิ่ม มันจับอย่างนั้นไม่ได้เห็นไหมมันจะหักวางเบาๆค่ะ ลูบเขา
แม่คะเอาวางไว้ได้ไหม
เอาหนูก็วาง
อ่ะหนูจับแล้วหอมอุ้มอุ้มไว้
อ๋ออันนี้น่ารักที่สุดเลยอะ
โอ้ย โอ้โหย
Det der er ikke frosk.
ไม่ต้องกลัวมัน
อย่างนี้ทำเป็นน่าน่ารักที่สุด
เอาหอมอุ้มมันดิ อุ้มแล้วเอามันไปปล่อย
มิลลี่เนี่ยเชื่อใจไม่ได้เลยนะเนี่ย
นี่อันเนี้ยนะ
Grønn.
Den er grønn.
อันนั้นสีเขียวอะ
อุ้ยดูขามันหักไปหมดอะ
อันนี้นะหนูระวังมันหนีบนะ อันนี้มันแข็งไม่ใช่ปูนิ่มนะลูก
ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นมิลลี่บอกอ้าอ้าตอนนี้ อุ้ยน่ารักที่สุด
มันไส้เสียงอีป้าวะ
เออ
Begynn å gå.
โอก็มาแคมป์
Å, herregud!
โอ้
Å,
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังจะกลับกำลังจะกลับ
Jeg tror den der den, den her går
ตกใจนึกว่า
Au!
ตกใจนึกว่าไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กวีผ่านแล้ว
Nei, vi skal Nei, den heter Munde.
ยัง
Munde, Munde.
โอเคยังไม่เริ่มใช่ไหม
Ok. Jeg skal prøve å lære den her på den her siden. Jeg skal se om den går frem dit, dit, dit og dit.
ของตับเอ้ยถอดรองเท้า
Den går, den går, den går.
เร็วๆ จะกลับไหมคะ
Åh!
เอ้ยสองสาว หนูถอดรองเท้า
อยากกลับบ้านเลย เอาไม่ไม่ไม่กลับใช่ไหม
เดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงนี้
งั้นพวกหนูอยู่นี่นะ เดี๋ยวพวกป้ากลับก่อนเด้อ